สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิออกเป็นเซ็งๆ จักหน่อย เพราะว่า หยุดขายของมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้า เพราะว่าหมอนัดตรวจเลือดแม่เนาะ แล้วก็พ่อ แล้วก็เว้นไปอีก 2 มื้อ 2-3 มื้อ ก็ได้พาพี่นัทไปโรงพยาบาลอีก หมอนัดไปส่งเสมหะ เลื่อนไปอีกแล้ว ส่งแต่เสมหะ ตอนที่แรกว่าจะได้เอ็กซเรย์ปอด ก็บ่ได้เอ็กซเรย์ปอด โอ้ย ผู้ข้าเบียเด้ ผู้ข้าบ่ได้ขายของ โอ้ เงินก็บ่มีเดะบาดนี้ แฮ่งเซ็งคักโพด คุณหมอก็คุณหมอเถาะ บ่ละโตนคนจนแหน่เนาะ ทำใจยาวไป